ชีวิตของคนเราก็เหมือนสายน้ำ บางวันใสสะอาด บางวันขุ่นมัว ไม่เที่ยงแท้ถาวร พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง อย่ายึดมั่นเกินไป ถ้าวันนี้สุขก็อย่าหลงเพลิน ถ้าวันนี้ทุกข์ก็อย่าเศร้าเกิน สิ่งสำคัญคือทำดี พูดดี คิดดี เพราะกรรมที่เราทำวันนี้จะกลายเป็นผลวันหน้า ใครหว่านเมล็ดพืชชนิดใด ก็ย่อมได้ผลของพืชชนิดนั้น ดังนั้น จงหัดพอใจในสิ่งที่มี หมั่นทำความดี มีเมตตา และรักษาใจให้สงบ นี่แหละคือทางแห่งความสุขที่แท้จริง ไม่ต้องรอชาติหน้า ชาตินี้ก็สุขได้